ปลุกผมตั้งแต่เช้าให้ตื่นมาขับรถ2 ชั่วโมง แล้วตัวเองทำอะไร นอน ตื่นถึงแล้ว
ถึงแล้วไง ตื่นมาหน้ากูด่างหมดเลย กิ้งไปกิ้งมาหมอนติดแป้งกูเห็นแล้วกูอยากได้อะไรรู้ป่ะซื้อรถเข็นต่อขายไหมคะเดี๋ยววันนี้ช้อปปิ้งมันแบกปลาไม่ไหวค่ะมันหนักวันนี้บอกว่าจะพาไปราชบุรีใช่ไหมทาบำรุงผิวเซรั่มก่อนฉันจะต้องแต่งหน้าสวยๆไปฉันจะได้ไม่ต้องเสียหน้าว่าตัวจริง MadamPam คือไม่สวยพาไปไหม
ไปจ้า
ฟิตวิลเลจพี่มีหน้าที่อะไรครับ
ฝ่ายขายใช่ค่ะ
พี่คะหนูขอยืมรถกอล์ฟหรือว่ารถจักรยานก็ได้ขับรถวนเดี๋ยวนี้ได้ไหม
พี่พาไป พี่พาไป
เอาจริงปะ
พี่
เฮ้ยถ้าพี่ก็พาไปฉันรู้สึกว่าฉันสวยเลยนะ
คันนี้เลยค่ะ
แม่คะ ให้หนูนั่งคล่อมจริงเหรอคะมันตุงค่ะ อาจารย์ไป ไปค่ะ
ไม่ต้องช็อปแล้วไม่ต้องปิ้งแล้ว
มาเสร็จปุ๊บตลาดปิดรอวันอาทิตย์อีกทีนึงพรุ่งนี้กูค่อยมาเดินอีกรอบนึง
น็อต
มาร้านแรกฉันก็ถูกใจเลยอะคุณพี่ขาตัวเท่าไหร่คะ
1,000 บาท
1,000 บาท แพงกว่าจตุจักรอีกกูนั่งรถมาก็ไกล
จับได้เลยจับดูได้เลย
ไม่ใช่ คุณพี่คะ
ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ หนูเห็นหัวสิงแล้วนึกถึงอันนั้นหนูกลัวเอาเข้าปาก โอ้ยน่ารักจังเลยอะ
ตัวละ 950ค่ะแพงไหมคะ
แพง
แพงไหมคะคะ
ตัวใหญ่ตัวของเขาใหญ่และแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาขอถ่ายรูปค่ะเมื่อกี้ตัวละ800อันนี้ถุงละ150ตัวละ50 บาทเมื่อตะกี้พากูไปดูตัวละ800ได้ค่านายหน้าประมาณตัวละ300
เคี่ยวด้านหน้า
วายเพิ่งรู้มีเขี้ยวแล้วมันจะจอดทะลุถุงไหมอะคะเอาตัวนี้ตัวนี้อุ้ยตัวนี้ตัวหน้าแบบว่าไปฉีดซิลิโคนเถื่อนมา
นี่คืออะไร
โง่หรือเปล่ามึงดูไม่ออกหรือเปล่าหัวสิงเนี่ยมาถึงนี่แล้วกูไม่ซื้อแล้วกูจะทำยังไงเรามากับไกด์นำทัวร์จีนนะคะเขาจะพาไปแต่ร้านที่เขาดิวไว้นะคะได้เปอร์เซ็นต์เมื่อเรามาถึงร้านกูก็ต้องมีเหตุให้เสียตังค์เราจะซื้อปลาสิงนะคะตัวนี้น่ารักดีตัวละ300เราก็จะเอาไปลงบ่อลงฟาร์ม
ฉันอยากเอาไปลงหม้ออ่ะ
มึงจะแดกตลอดไม่ได้นะคะคุณวิทย์คุณพี่คะหนูนั่งรถมาไกลหนูเมื่อยมือมากเลยค่ะตักให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมมีเรื่องจะฟ้องมีแฟนคลับบอกว่าขอถ่ายรูปกับ MadamPam ได้ไหมเมียผมยังไม่ทันตอบเลยเจ้าของร้านตอบแล้วถ่ายได้เลยค่ะตามสบายเลยนะคะ
feel ว่าติดหน้าร้านกูด้วยนะบังคับไปที่ฟาร์มด้วยให้ไปซื้อด้วยอยู่ๆก็ขับรถมา
อ่ะ
วันนี้หนูมีแต่ปลาส่งไงพรุ่งนี้หนูจะต้องส่งลูกค้าทั้งหมดเลย
หางยาวด้วยนี่แสดงว่าเขาดูเราตลอดจริงๆขอบคุณมากๆนะคะจากร้านอะไรนะคะ
ร้านคุณหญิงฟ้าสวยค่ะ
เราไม่สามารถไปตรงอื่นได้แล้วเพราะเราเกรงใจพี่เขาค่ะ ความสุขเล็กๆของกระเทยให้ดิฉันซื้อไปเถอะค่ะผัวก็ไม่รู้จะทิ้งกูเมื่อไหร่ขับรถไปร้านเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะหนูกลัวบานปลายค่ะ
เฮ้ยทำไมตู้นั้นน้ำมันใสจังเลยอ่ะ
คุณไม่รู้เหรอคะนั่นมันคือจอ LCD ค่ะ ไม่ใช่ปลาจริงค่ะ เอาเธอปลาจริง ทั้งร้านนะคะ ตู้นี้ใส่อยู่ร้านเดียว อุปกรณ์เช็ดกระจกค่ะ ส่วนตู้อื่นเหรอคะ มึงไม่เคยเช็ดเลยค่ะ3 ปีแล้ว มีหลายอ่างเลยอะไม่ใช่เรื่องไม่ถูกนะ อยากลงไปนั่งให้ปลาตอด เรานั่งรถมาจากกรุงเทพถึงราชบุรีนานเท่าไหร่คะ
2 ชั่วโมง
นั่งรถไปชั่วโมงเดียวไปจตุจักรก็ได้ราคาเท่ากันเลยค่ะ
แต่คนแถวนี้เขาบอกจตุจักรไกล
ฮะ ก็เรื่องของมันค่ะ
ร้านหนูบ้างเลย
กูต้องแวะทุกร้านว่างั้นเถอะ มาถ่ายรูปค่ะจำชื่อร้านนี้ไว้เลยค่ะจุฑามาศฟาร์มต่อเท่าไหร่มันก็ไม่ลดค่ะ
อันนี้ค่ะบริการถึงใจค่ะ เชิญค่ะ
ขอเป็นมีล้อได้ไหมคะ
ไม่มีค่ะมาดามใช้ไม่ได้ค่ะยังไม่ถึงวัยนั้นค่ะ
ไม่ ได้เหรอคะ อ๋อไม่กำลังแขนกำลังรีบพอดีว่าจะออกกำลังแขน <laughs> ขอขอบคุณนะคะเจ้าหน้าที่จากฟิตวิลเลจพี่สุภักอยู่บ้านเนี่ยผัว
อุปกรณ์ชำรุดจ้ะ
อยู่บ้านเนี่ยผัวเรียกว่าน้องพักจังพักจัง <laughs> น้องพักจังยี
ก็ได้ค่ะ
ของน้องแพมเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยผัวเรียกว่าแพมยีเคียว
โอ้ค่ะ
นะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ
ยินดี ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะแต่ไม่ได้ขอบคุณตลาดค่ะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ